มัลดีฟส์เป็นประเทศแรกของโลกที่ห้ามซื้อ ขาย และสูบบุหรี่ในกลุ่มคนที่เกิดปี สองพันเจ็ด เป็นต้นไป ซึ่งจะเริ่มมีผลบังคับใช้ในวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นประเทศแรกของโลกที่ดำเนินนโยบายดังกล่าวอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญด้านสาธารณสุข หลังรัฐบาลประกาศกฎหมายใหม่ ห้ามสูบบุหรี่ทุกช่วงวัย ตามกฎหมายฉบับนี้การสูบบุหรี่ การซื้อและการขายผลิตภัณฑ์ยาสูบจะถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายสำหรับผู้ที่เกิดหลังวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันเจ็ด หมายความว่าชาวมัลดีฟส์ที่เกิดในปี สองพันเจ็ด ซึ่งปัจจุบันมีอายุประมาณ สิบแปด ปี จะเป็นคนรุ่นแรกที่อยู่ภายใต้กฎหมายนี้ และจะไม่สามารถสูบบุหรี่ได้ตลอดชีวิต แม้เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตก็ตาม รัฐบาลมัลดีฟส์ระบุว่ากฎหมายนี้มีเป้าหมายเพื่อปกป้องสุขภาพของคนรุ่นใหม่และลดจำนวนผู้ป่วยที่มีสาเหตุจากบุหรี่ เช่นโรคหัวใจ มะเร็งปอด และโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประเทศ และก่อให้เกิดภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขจำนวนมาก เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของมัลดีฟส์เปิดเผยว่า นอกจากมาตรการห้ามสูบแล้ว รัฐยังเตรียมเดินหน้ารณรงค์ให้ความรู้ในโรงเรียนเกี่ยวกับโทษของบุหรี่ รวมถึงเพิ่มโทษปรับและบทลงโทษสำหรับร้านค้า หรือผู้ที่ลักลอบจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสูบ ให้แก่บุคคลที่อยู่ในกลุ่มอายุที่ถูกห้าม นักวิชาการด้านสาธารณสุขหลายประเทศชื่นชมว่ากฎหมายฉบับนี้อาจกลายเป็นต้นแบบของสังคมปลอดบุหรี่โดยสมบูรณ์แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่านโยบายนี้ควรที่จะมีในประเทศไทยหรือไม่